ซึ่งถือว่าเป็นหน่วยงานสำคัญในการที่จะ เข้ามาช่วยกันดู ซึ่ง เป็นผู้รับผิดชอบดูแลเรื่องของศูนย์นโยบายเร่งด่วนของรองผู้บัญชาการ และท่านผู้ว่าการนะ ทั้ง 12 จังหวัดรวมทั้งผู้คนมือรับจ้างและปัญหาอาชญากรรมพิเศษหลายด้านซึ่งในครั้งนี้นะเราได้ตั้งชื่อยุทธการว่ายุทธการนาคราชและในวันนี้นะครับเราได้มีการดำเนินการ เป้าหมายนะซึ่งผลการปฏิบัตินะขอได้เรียนเองครับว่าเราได้มีการจับกุมล้านบาทนะมูลค่าถึง 19 ล้านบาทเศษนะครับประชาชนเราไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดนะจับกุมได้ถึง74 คดี คดีที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับการลักวิ่งชิงปล้นอื่นๆนะคดีความผิดเกี่ยวกับทรัพย์ความผิดสืบเนื่องต่อไปครับ ในส่วนของรายละเอียดอื่นๆนะครับมีสื่อมวลชนท่านใด
การที่เราจะปรับแก่นเนี่ยขยายไปยังโรงพักต่างๆของประเทศไทยไหมคะ
ใหม่นำ AI หรือว่านำเทคโนโลยีต่างๆเข้ามาเพื่อที่จะมา ซึ่งทั้งนี้นั้นในส่วนของตำรวจภูธรภาค4โดยท่านผู้บัญชาการ
ครับกับเรียนผู้บังคับบัญชาครับกับเรียนพี่น้องสื่อมวลชนครับผมพันตำรวจเอก Yotsawin แก้วสืบธัญนิตอาชญากรรมนะครับในคำถามของท่านสื่อมวลชนที่ถามว่าเราจะนำสภ.ขอนแก่นเป็นนำร่องหรือไม่ซึ่งเราเชื่ออย่างยิ่งว่าการใช้ AI มาปรับใช้ในการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมเนี่ย
บอกนี้ครับและอีกกระบอกนึงเป็นของปืนยาวครับปืนแก๊ปแล้วก็จะสั่งซื้อทางออนไลน์เขามีกลุ่ม ครับทราบครับ ครับทราบครับ
อันนี้ที่ไหนที่ไหน แนะนำหน่อยท่านรองผู้การ
ก็กับเรียนที่ปรึกษาพิเศษสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ หลายคดีนะครับ โดยเฉพาะในส่วนคดีสำคัญที่เป็นข่าวนะครับ ก็จะมีในส่วนของยาไอซ์นะครับ ที่ออกเป็นสื่อออกทางสื่อโซเชียลที่ท่านเห็นเนี่ยเป็นลักษณะของกล่องน้ำหอมนะครับ แต่ด้านในเป็นยาไอซ์นะครับ คือแล้วก็สั่งส่งขายทาง LINE Official นะครับแอบอ้างว่าเป็นการสั่งซื้อน้ำหอมจากการขยายผลนะครับ ครับผม นี่เป็นยาไอซ์หมดเลยนะครับกล่องน้ำหอมนะข้างในเป็นยาไอซ์หมดครับทิชชู่เปียกนะครับ ด้านหลังเป็นทิชชู่เปียกแต่ด้านหน้าใส่ยาไอซ์ ครับ ไอซ์อยู่ด้านในครับ ก็มีอยู่
เปิดได้ไหมครับ ฝั่งนี้เป็น
ก็ทำมาประมาณ เกือบปีแล้วครับ คือก่อนหน้านี้ทางตัวผู้ก่อเหตุเนี่ยเคยร่วมกับผู้ขายนะครับเสพยานะครับเสพยาโดยตัวผู้ขายเนี่ยเป็นคนฉีดยาก่อเหตุ นะครับเจ้าตัวเนี่ยที่ถูกจับเนี่ยปรากฏว่าตรวจสอบสารเสพติดในร่างกายปรากฏเขาไม่ได้เสพ
ได้มีการร่วมกวาดล้างนะครับ ได้เป็นอาวุธปืนและเครื่องกระสุนนะครับ ในจำนวนทั้งสิ้นเป็นอาวุธปืนยาว 20 กระบอกนะครับปืนสั้น 8 กระบอก
ครับในส่วนของกจร้อยครับสำหรับเคสนี้นะครับ อยู่ในระหว่างการ นะครับหลังจากนั้นก็ทำการติดตามรถคันนี้ นะครับ แล้วก็สองก็คือ นะครับติดตามรถคันนี้ไปจนถึงที่อำเภอสุวรรณภูมิครับ ทาง ได้นำสืบและค้นเจอนะครับที่คำชะอีนะครับซึ่งการปฏิบัติต่างๆของทางตำรวจภูธรจังหวัดร้อยนะครับเรื่องของการจ้างตรวจสกัดตามที่สิ่งสไปเดอร์เว็บนะครับขอบคุณครับ
ออกหมายจับครับ
ดีมากนะขอบคุณมากเลย
ครับ
ดอกเบี้ย สูงนะครับ แล้วก็รับจำนำรถยนต์รถจักรยานยนต์อาวุธปืนนะครับ ในเคสนี้ถ้าเกิด ผู้ที่มาจำนะครับขาดส่งนะครับ อาวุธปืนพวกนี้ก็ผู้ต้องหาจะเอาไปจำหน่ายนะครับในตลาดผิดอื่นนะครับ ในพื้นที่นะครับ แล้วก็ในส่วนนี้ข้อมูลข่าวสารต่างๆเนี่ยเราก็ได้มาจากนะครับการที่ตำรวจภูธรภาค4เรานะครับ มีโครงการ Spider Web นะครับในการตั้งด่านตรวจนะครับ ทั่วพื้นที่ในภาค 4 เรานะครับ ข้อมูลต่างๆกองบังคับการ
นะ ก็ เราต้องปัดกวาดให้สิ้นนะพวก ที่เป็นไม่ได้ทำแค่วันนี้ครับทำทุกวันครับเหมือนกับที่เราทราบอยู่แล้วว่า ท่านอยู่ที่บ้านนะทำไมเราต้องปัดกวาดบ้านทุกวันเพราะที่บ้านมีฝุ่นมีใบไม้ทุกวันลงมาเยอะเหมือนกันครับตำรวจเราก็จะต้องมีการปัดกวาดและมีการที่จะระดมกวาดล้างอยู่เรื่อยๆเป็นช่วงๆโดยขอความร่วมมือนะจากพี่น้องประชาชนผ่านสื่อมวลชนพบเห็นสิ่งใดนะที่อยากจะให้ตำรวจเข้าไปชำระปัดกวาดนะเพื่อความมั่นใจในการ ประกอบอาชีพของท่านนะเพื่อความปลอดภัยในชีวิต
สนับสนุนโดย
KSL บริษัทน้ำตาลขอนแก่นจำกัด มหาชน เราคือนวัตกรรมพลังงานธรรมชาติเพื่อความต้องการ
สวนสัตว์ขอนแก่น